นักกีฬาที่ลงทำการแข่งขันลำดับที่ 17 พิชญธิดาเกษกุล สโมสรจินตนาทีม A ค่ะ ค่ะและที่จบลงนี้นะคะ พิชญธิดาเกษกุล สโมสรจินตนาทีม A ค่ะ ทุกท่านที่รับชมอยู่ในการไลฟ์สดของเพจงานประชาสัมพันธ์สมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยนะคะเรา ทำการไลฟ์การแข่งขันรุ่น เยาวชนอุปกรณ์บอลอยู่นะคะขณะนี้
ตอนนี้มี เป็นนักกีฬาต่อไปคนที่ 18 ค่ะ เรามีนักกีฬาในอุปกรณ์บอลทั้งหมด 24 คนนะคะ
ซึ่งนักกีฬาที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้นะคะ แบบ เราอัดวิดีโอไว้นะคะ เดี๋ยวหลาย ๆ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่จะไม่ทราบนึกว่าแข่งแบบ
ใช่ เอ๊ะ เราจัดสถานที่จริงเหรอ
จริง ใช่
สามารถจัดได้เหรอ ไม่ใช่นะคะ อันนี้เราเป็นการถ่ายวิดีโอไว้นะคะ และเราก็นำมาถ่ายทอดสดให้ผู้ตัดสิน แล้วก็ให้ผู้ปกครอง
ค่ะ
หรือว่าบุคคลทั่วไปทุกท่านชม
ค่ะ
ผ่านทางไลฟ์สดค่ะ
ค่ะสถานที่ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยเพชรเกษม 81 นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดหัวใจรัวๆส่งมาให้เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬานะคะ ทุกคน ทุกคนเลยนะคะในวันนี้ ท่านก็ติดตามข่าวสารกิจการดีๆได้นะคะจากเพจงานประชาสัมพันธ์สมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยนะคะแล้วท่านที่สนใจจะส่งบุตรหลานเรียนยิมนาสติกนะคะก็สามารถสอบถามได้ที่สมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยเลยค่ะ พิชญธิดา เกตุสกุล จินตนาทีม A อุปกรณ์บอล 15.40 คะแนนค่ะ